เ็กเร็จมีอีซางปิตุ๊บกนมไหมตุ๊บกบปิจน้ไหมมันดๆนมไหมเนี่ยปจะแกงอ่ะกระทงลงถา ทวงงถางเนาะไม่กลัวนะไมันชอ่อนกลัวอ่อนกลัว ปูน้องแต่คน,นเนาะอาวุธดับก็คือตปปะปูประมาณน่ะเสร็จไหมทุกคนประมาณนิ้วครึ่งเนาะนิวครึ่งครึ่งผิดแล้วมันเนนิวหนึ่งหรอกหย่าปันนไง เช็ดหยางไงมือใหม่มือสมัครเล่นใหม่ใช่ปุ๋ยมือเก่ามือเก่ามั้งเหรอมือใหม่ลำใจคกับคนจุกทานมือใหม่เป็นตองกวยมป็นตองเป็ดหนังสีเป็นตองกวยนี่เป็นตองกวยนั่นเป็นเด็กดเมเป็นสีมุงมุ่ออิดอิดว่ Baik bu, Pergi mm. sendiri, sendiri โอ้ยดิฟังซะมมาโอยกนขนมเนี่ยขนมพอเนี่ยวะขนมพอไใบตองเนี่ยขนมพอจุกเคเคยกินนั่นเลย ไอ้กีขนมเด้ม,ดม, <c oughs> มันบอดเนิบปลายดุมมันก็วิหะกันโอแม่ยนตตูมันลดเอะตระปูมันลดม่ใัมันจรงลุด อเองได้เอ,อ,อ,องเป็นยังงานมง่งมั่นทุกคนก็ต้องร่วมหักเกิดบทตัดออกมันอยากเววิบทตัดมันยังมอกม,มันเงือกอยู่เพราะข้าวคมตะปูมันมันเงือกออกได้เห็ เกลดดางมันออกนะเวลาห้องหมุนไปมันจังสิบบขยับขยายโบเหตให้คนอื่นตีงอันนี้เหตให้คนอื่นตีงเลยเพิ่งนกับเพานะ้ำเลยเหตซ้องสัตว์ตัวคนนะอันนี้กระทงลงถางจะขนโด้ลงถัคนยัางตามทา ให้มันเสมอกันแบบนี้เนาะมันจังสิปไปได้เนาะทุกคนนะสัตว์มุนไปนับเพ่ไปนับเฮ็ดบุษนเดี่ยวสัมเพ่เลยฮะว่เาเดือกเพ่เพ่ เมือเราจะปลูกมีจะปลูกจะปลูกได้ไรนี่ไปเลยปุ๊กปุ๊กไปตอกคมเอาเจ้ามันก็มีตัวไวม,มาก,กมันกันอะไรเองมันเนี่โอ้มันขวรดรอบกลมกรอบ มือแดงโดนกระทบซ้ำขนมไม่แดงบางเธอกะไลสดบางเธอกะไลหย,ยุดยังวางเนี่ยถ้าไปตอนเ e อได้น,นอนทุกคนเนาะกับตอนไลสดกับตอนใส่รอกไม้กับตอนดอยเนาะบางที่ขึ้นมามันไลสดแทนก็สิไล ถ้าได้คลิปพ่อนะตามแถวกำหนดเรียบมะแดงสุดลงให้เบิง่งทุกท์ว่มะแดงกับมืเอ,อื่นบางเท้าสิได้สด,ดก่อนนะทุกคนว่าจงได้ก็ต้องฝากเบิ่งไรซดในเด้อย้อนดังเนาะถ้าว่าทุกคนบริบ,รบยยิ่ง,นะาางไรสดก็ได้ để thấy clip này, và hao sẽ bay lội dưới đáy, và lấy suất nhọn bay văng lại nó thôi nào, à vậy sơn đẹp con, siêng tiếc, cái đẳng cao hàng quân nó, เรื <nt> ่องมันสูงไปเนาะลอกเยโอ้เขียวเบดบร้อยเรือมัน้เขียวนะไม่จมเขียวจบนเดิมสิลึกหนักได้ไม่จิ้เขีวจ้ะมันแกมันหนะนอนทุกคนนาะเพิ่งกคยเห็นแบบเนี้ยเดี๋ยวไปเพิ่งกันตอนรอยเรื่อยกไดไเนาะทุกคนเนี่ยก็นั่งเอะรองใหม่ใช่รองใหม่เอะอยู ขั้นว่าทางเหล่ากับว,ว่าเอเนาะทางอันนี้บุหุประละปลาเห็ดยูนา,นนะา,าหงั่นะทุกวดหงั่งมันเสีหวมาเห็ดขวะใ่เนี่ยกระดงตบมี เดี๋ยวไปเบิรงตอนดอยเด้อลยนะทุกคนกระทูบสิบกระทูบสามดอกสามตบวอือเมื่อหาว่บอสามกระทูบสิบอย่างหนำก้อนน่ะไปหอดผุนจังอันนี้ก็บอเฮ้ยเจอกันอยู่ตอนอยู่ลอยกระทงเลยนะทุกคนนะมาเด็กทาเบิรงเฮาสิไรสวดเด้อน้องทุกคน ด,ด้กระทกกระดัปรัปราไก่ซ <mos> <out> ีเดลียแล้วตอนนี้ใครด่มาดเยอะไหมนะ Yeah, I don't have ไปเร่ด้อยทองอยู่ทางลุงกนไปงะก็ัอ้แลวนะเดินทาพี่ทีเดียวครับมเมือ่อไรี่โซ่ก็อยู่ครับ เดี๋อวก็จะแก็จะทำการรวบรวมการงานาแก็จะฝากกากเรือยๆต่อที่ยอดเข้ามไปฝากเพิ่มมาตีก่อนทได้นะถ้ามาเยอะก่อนต้องมาแต่เดี๋ยวจะลงใหม่จะเข้ามาพี่คุเป็นยังไงถ้าไม่จะขายเรื่องฝากพรุ่งนี้หลายคอนทัวร์มีอให่แล้วตอนชิวทำอะไรนะมาแล้ว ดิซ e. yeah, <ạo> yeah. <tight> ่ออนดิซ่มาอีกแล้วแต่ที่พน่าตาจะสามตู้มาพกับโยกกำลังมาจนเลยนะโยกกำลังมาเยอะแะเลยกกำเจไหมาอนเจอเจรลญอรโยกมันก็มีกรยงห้ยาตโยกได้ทำไปลอยเพื่อมาอามาพระแม่นางองคานที่เราได้ร่วมเดินทาง แต่ก็อ่อยก็ถูกนเาเป็นโอกาสสำคัญของเราแลวในปีจะได้ทำทั้งเอเอไยวองามาีว่ามาเป็นสองฝัสองคนดีมีสุดทยกันแล้วีปัญญาอาีไดมาดีเอาพัดุทีโยบบอกบุญเป็นภาษาปราเอาบุญให้กับโยมาส ใช้กระจกภาพีสะอาดอไงแมไงมากวันคือว่าพรแม่หมูน่าทาูปลาเลนโรหลอดยูกอนโคบีโบดคือว่าโอกาสทดีแ้วเป็นการรานซาปราเป๊ะนี่เข้าเอาเกบดไ้ดูในร้านเอาเบิร์ดอยู่ให้ดูในร้านเอาเอ็นว่าเขาดูเาเกตแงไห ก็เือว่าเป็นบูเป็นวาสนาโยกที่เป็นโทษบางกางอาจสร้างแม่วอบแม่ค่ะขอโทษขอให้ได้หลายบวชไปจากเรื่องะี่อาตาลายเห็นทั้งมาทั้งภากจางที่ทั้งภาดาต่อไปอาเป็นบ้าแล้วม่ภาคใ้หรือว่าที่ไหลไปทั้งมาใสาไาไม่

y me ni I'm uh -huh.

แวบยวครัยูนิครได้เื่อปีที่แล้ปีที่แล้วไล์สดตกเกาหนาเสียนะยังเจอยังอยู่อยู่เจอค่ะนาะแกแตเข้าออกคาสีมาเนีเขาสีออกกูได้เอาสีเขาสีเออฟังเสียงเขาในยี่นอเข้า

ค้ดไปไข่เขียบใคเขียบเนาะใครเขียบมัดินเอาเงกก่เงินเอาเงินแน่กระโชค อนะคือขัตบแบบขัตบยัง กระตุมแบบบานเท่าหะกระตุมเวียดโอ้ขดโอ้ขด ซื้อเอานับนะขอยย่างไปว่าจ่ไปเอานับน่ามันกินยังไม่รด้ฝุ่นยูฝุ่นเนาะพี่นะี่ยไปยูุ่นแบบ โอ yeah> ้มีคนไปหมอดเนาะคันน่าบูมีคนเนี่ยไฟใหม่ละแป้ง ได้ทุกคนเลยนะที่มาเลยอ่ามาได้สิ่งดีๆนะนะครับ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 นะ <laughs> <laughs>